ในบทเรียน3บทนะบทเรียนเบื้องต้นนะชื่อศีลสิกขา พวกเราพอได้ยินว่าให้ถือศีลนะเราก็เบื่อแล้ว ถามจริงๆใครไม่รู้ว่าศีล5ข้อมีอะไรบ้าง ยกมือให้หลวงพ่อดูหน่อยไม่ต้องอาย นะ ศีล5ข้อไม่รู้จักมีไหม ไม่ยอมยกมือเดี๋ยวชี้ถามนะ <laughs> รู้จักแน่นะ ศีลนั้น5ข้อนะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นไม่ให้เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยพฤติกรรมทางกายและวาจา ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยการกินเหล้าเมายา กินเหล้าเมายานี่ถือว่าเบียดเบียนตัวเองนะ ทำให้เราเนี่ย ขาดสติ ถ้าขาดสติแล้วไม่สามารถจะสร้างคุณงามความดีอะไรได้ นะพอขาดสติปุ๊บเนี่ยกิเลสจะมาครองใจของเราแต่ถ้ามีสติอยู่เนี่ย จะมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้น ดังนั้นการจะรักษาศีลนะเราต้องรู้ก่อนเรารักษาศีลเนี่ยเราไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง เราก็ดูเอานะอะไรที่ทำไปแล้วเบียดเบียนคนอื่น จะเบียดเบียนด้วยวาจาหรือเบียดเบียนด้วยการกระทำเราก็ไม่เบียดเบียน อย่างเบียดเบียนด้วยการกระทำเนี่ย เบียดเบียนชีวิตร่างกายเขานี่ผิดศีลข้อหนึ่งนะ เบียดเบียนทรัพย์สมบัติเขาผิดศีลข้อสองเบียดเบียนคนที่เขารักนะลูกเขาเมียเขาเนี่ยผิดศีลข้อสามนะนี่เป็นเรื่องใหญ่ๆที่คนเราแต่ละคนหวงแหน เราหวงชีวิตร่างกายของเราไหม เราก็หวงใช่ไหมไม่อยากให้คนอื่นมาเบียดเบียนเรา เรายังรักชีวิตร่างกายของเราคนอื่นเขาก็รักเหมือนกันเนี่ยถ้ารู้จักมองแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรานะมองแบบความรู้สึกที่เป็นมิตรเกิดขึ้นนะเราจะไม่ไปเบียดเบียนใครหรอก ทรัพย์สมบัติของเราเราก็รักใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเบียดเบียนงั้นเราก็อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นมันทำร้ายจิตใจคนอื่นเขาเหมือนกัน ลูกเมียเราสามีเราเราก็รักใช่ไหมเราไม่อยากให้คนอื่นมาแย่งไป นะงั้นเราก็อย่าไปแย่งของคนอื่นเขาด้วยเพราะมันทำร้ายจิตใจของคนอื่นเขา นี่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะ เนี่ยมีอะไรอีกล่ะที่เราอยากได้ที่เราหวงแหนมากๆนี่มีชีวิตร่างกายใช่ไหมมีทรัพย์สมบัติมีครอบครัวคนที่รักต่างๆถ้าเบียดเบียนศัตรู เบียดเบียนศัตรูเราไม่ได้รักเนี่ยใช่ไหมใครมาเบียดเบียนศัตรูของเราเรายิ้มหวานเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นในศีลห้ามไม่มีนะห้ามไปเบียดเบียนศัตรูคนอื่นเลยเนี่ยไม่มี นั้นเป็นการเรื่องว่าไปรังแกเขาไป ทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจเขาเบียดเบียนเขา นะเบียดเบียนด้วยวาจาทำได้หลายแบบนะ เขาเป็นคนไม่ดีเราก็ชมแล้วชมอีกนะให้มันเหลิงไปเลย นะเสียผู้เสียคนไปเลยนี่ก็เบียดเบียนด้วยวาจานะ ทำไปว่าพูดเพราะพูดดีแต่ไม่ตรงความจริง พูดชมไปเรื่อยๆให้มันเสียคนไป งั้นเราตั้งใจนะถ้าเรา ไม่อยากให้คนอื่นเขาทำร้ายเรานะคนอื่นเขาก็ไม่อยากให้ใครทำร้ายเขาแบบเดียวกันเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราจะรักษาศีลได้ง่าย นะ คิดอะไรก็อย่าไปคิดอย่าไปทำนะอย่าไปพูด ในลักษณะที่เบียดเบียนคนอื่นในขณะเดียวกัน อย่าไปติดสิ่งเสพติดทั้งหลายนะกินเหล้าเมายาเนี่ยมันเบียดเบียนตัวเองทำให้เราขาดสติ คนกินเหล้าเมายาไม่มีสติหรอกนะ นี่เรื่องของศีล การรักษาศีลนะเบื้องต้นตั้งอกตั้งใจรักษาไว้ก่อน นะแต่เบื้องปลายเนี่ยไม่ต้องรักษา ถ้าเรารู้จักวิธีการ ที่จะทำให้เรารักษาศีลได้ง่ายนะก็คือมีสติรักษาจิต รักษาใจตัวเอง คนทำผิดศีลได้นะเพราะกิเลสครอบงำใจอย่างความโกรธครอบงำใจก็ไปทำร้ายคนอื่นไปขโมยทรัพย์สินเขานะไปแกล้งจีบลูกจีบเมียเขาแล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ยนะ เนี่ยทำร้ายคนอื่นเพราะอะไรโทสะมันแทรก ราคะมันแทรกก็ทำร้ายคนอื่นได้นะ รักเขาก็ รักก็ฆ่าได้ใช่ไหม อยากได้ของคนอื่นนี่ก็เรื่องของโลภ จะจีบเขาก็เรื่องของโลภ จะไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงเขาด้วยความโลภก็ทำได้ เพราะฉะนั้นกิเลสนะ ความโลภความโกรธอะไรพวกนี้แหละมันทำให้เราทำผิดศีล เวลาโกรธรู้จักไหมโกรธ ใครไม่เคยโกรธมีไหม โลภรู้จักไหมโลภคือรักรู้จักไหม ฟุ้งซ่านรู้จักไหม นี่กิเลสหลักๆนะ โลภโกรธหลงหลงก็ฟุ้งไป ลังเลใจต่างๆนานา จริงๆแล้วกิเลสไม่ใช่ของลึกลับ พวกเรารู้ทุกคนแหละ แต่เวลาเราโกรธเนี่ยเราไม่ดูเราไม่ยอมรู้ เวลาเราโกรธเราทำยังไงเวลาเราโกรธเราจะไปดูคนที่ทำให้เราโกรธ หรือบางทีเราโกรธหมานะ หมาข้างบ้านชอบเห่าเราอย่างเงี้ย เมื่อเวลาเราโกรธขึ้นมาเราจะสนใจหมา นะเราจะคอยมองมันมาหรือยัง ถ้ามันมาแล้วมันเผลอนะจะหาก้อนอิฐขว้างหัวมันอย่างเงี้ยนะ เนี่ยจริงๆแล้วพวกเรารู้จักกิเลสทุกคนนะไม่ใช่เรื่องลึกลับ โกรธเป็นยังไงเราก็รู้โลภเป็นยังไงก็รู้นะฟุ้งซ่านเป็นยังไงก็รู้หดหู่เป็นยังไงก็รู้ลังเลสงสัยเป็นยังไงก็รู้ ถ้าเราคอยรู้ทันกิเลสทั้งหลายที่มันไหลเวียนเข้ามาในใจเรานะ ถ้าเรารู้บ่อยๆรู้บ่อยๆไป กิเลสมันจะมาครอบงำใจเราไม่ได้ถ้ากิเลสครอบงำใจไม่ได้เราจะไม่ผิดศีล คนทำผิดศีลเพราะกิเลสครอบงำใจ งั้นเบื้องต้นนะตั้งใจรักษาศีลตั้งใจว่าเราจะไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง นะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาการถือศีลของเราให้ดีขึ้น ด้วยการคอยรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นในใจตัวเองบ่อยๆ นะถ้าเรารู้ทันกิเลสแล้วเราจะไม่ทำผิดศีล นะ กิเลสเนี่ยถ้าทันทีที่เรารู้นะมันจะดับอัตโนมัติเราไม่ต้องไปหาทางดับกิเลสหรอกไม่มีกิเลสจะให้ดับ เมื่อไหร่มีสติเมื่อนั้นจะไม่มีกิเลสเมื่อไหร่มีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติ นะเพราะฉะนั้นเราคอยรู้ทันเวลากิเลสเกิดโกรธขึ้นมาให้รู้ว่าโกรธ โลภขึ้นมาให้รู้ว่าโลภหลงให้รู้ว่าหลงฟุ้งซ่านหดหู่ให้รู้ทัน ถ้ารู้ทันแล้วกิเลสมันจะครอบงำใจไม่ได้มันจะมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปรับรองจะไม่ทำผิดศีล นะ พอไม่ผิดศีลแล้วอะไรจะเกิดขึ้นใจเราจะเป็นปกติใจเราจะเป็นธรรมดาใจเราจะมีสมาธิง่าย คนที่มีศีลเนี่ยทำสมาธิง่ายคนที่ไม่มีศีลทำสมาธิยาก อย่างคนที่คิดจะฆ่าคนอื่นนะจิตใจไม่สงบ คนที่เมตตาคนอื่นจิตใจสงบคนคิดจะขโมยคนอื่นจิตใจไม่สงบคนคิดจะให้ทานนะจิตใจสงบมีความสุขกว่ากันเยอะเลย นะคนที่คิดจะมีชู้กับเขาไม่สงบนะคนที่ซื่อสัตย์อยู่ในคู่ของตัวเองสงบสงบเห็นไหมประเภทเห็นหน้าแล้วก็สงบอุเบกขาตลอดเลยนะ <laughs> คนโกหกหลอกลวงนะใจฟุ้งซ่าน อย่างเราโกหกคนนี้อย่างนี้ต้องจำใช่ไหม โกหกนี่นะสมองเนี่ยถูกใช้ไปจำหมดเลยหน่วยความจำถูกใช้ไปหมดแล้วคิดอะไรพัฒนาอะไรไม่ค่อยจะได้หรอกนะโกหกคนนี้อย่างนี้โกหกคนนี้อย่างนี้พอสองคนนี้เจอกันต้องโกหกอย่างที่สามให้สองคนนี้เชื่อ ยากขึ้นไปเรื่อยๆนะ ส่วนคนพูดความจริงคนมีสัจจะนะใจสงบใจสบายไม่ต้องคิดมากเลยความจริงก็คือความจริง งั้นศีลเนี่ยถ้าเราถือแล้วนะสมาธิจะเกิดง่าย นะใจมันจะสงบใจมันจะสบาย ถัดจากนั้นนะเราก็มาฝึกเรื่องการให้ใจสงบฝึกเรื่องสมาธิ